สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์เกษตรรถไถมือสองมีรถรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มาเข้ามาหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้เดิมเลยค่ะ รถไร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยางดีสี่เส้นใบดันสีเดิมเลยค่ะ สีเดิมจากโรงงานเลยค่ะตัวนี้ ดูใกล้ๆกันค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ มาลองเครื่องลองไฮดรอลิก มาลองขับได้ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มาพร้อมกับดันหน้าและผานหกคูโบต้าค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เจ็ดศูนย์แปดเก้าสามสี่ศูนย์ ตัวนี้ รถไถมือสองที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ